สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาชมนะครับว่า เป็นนะครับบกสกันทรลักษ์นะครับ เป็นบ้านเกิดของผมเลยนะ บรรยากาศนะครับ คนก็ไม่ค่อยเยอะนะครับนี่ ครับ เอาบรรยากาศมาฝากทุกท่านนะครับ บรรยากาศคน คนไม่เยอะนะครับ เป็นบกสนะครับ ผมกลับบ้านที่ไรนะครับ ต้องมานั่งรถที่นี่ทุกทีเลยนะครับ เป็นบกสนะครับ จัง ขออภัยครับอำเภอกันทรลักษ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับรถก็จะเป็นรถสายกรุงเทพนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีป้ายป้ายบอกป้ายบอก ป้ายบอก จังหวัดนั้นจังหวัดนี้นะครับ ก็จะมีนะครับกรุงเทพนะครับ นครราชสีมา กรุงเทพศรีสะเกษนะครับ เป็นป้ายเป็นต้นนะครับ